สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาอ่าน patch ของวันที่ 5 เดือนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมเนาะคือผมก็อ่านช้าไป 2 วันเนื่องจากว่าไม่ว่างก็ขอโทษด้วย แต่ว่ามาอ่านให้แล้วนะลุยนะครับผมข้อในหัวข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการซ่อน spell casting นะครับก็คือ spell casting เนี่ยคือหลอดไล่นะครับก็คือไอ้หลอดไล่ตรงเนี้ยเราสามารถปิดได้แล้วในหน้า interface นะครับคือจะมีหลอดไล่ตรงเนี้ยของในส่วนของพันธมิตรอะบางทีมันอาจจะเกะกะตาอะไรประมาณเนี้ยเขาเลยทำให้เราสามารถปิดได้โดยการเข้าไปที่ Option แล้วก็ Setting แล้วก็ Interface นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ลองหาต้องลองไปหากันเองนะเขาบอกว่าอยู่ใน Interface นะครับแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะต่อไปเป็นในเรื่องของ mobile นะครับอันนี้เฉพาะ mobile นะ Login Interface เนี่ยตอนนี้เนี่ยอนุญาตให้แบบเป็น Auto Password Manager นะครับผมซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมไม่ได้เล่น mobile เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับไม่รู้มันแตกต่างจากแบบเก่ายังไงคนที่เล่น mobile จะนึกออกนะต่อไปเป็นเรื่องของ Faction Warfare นะครับก็เขาบอกว่าโซนที่แบบว่าอยู่ทางข้างหลังเนี่ยพวกโซนที่มันอยู่ข้างหลังเราเนี่ยน่าจะหมายถึงตอนที่เราดันไปนะเอาโพสที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันจะกลายเป็นของเราทันทีนะครับผมอันนี้ต้องไปลองดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันต่อไปอีกอันนึงบอกว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายโจมตีเนี่ย faction นะครับผมถ้าสมมุติว่าเขายึดโซนอยู่แล้วมันถูกตัดขาดคือปกติการยึด faction มันต้องยึดแบบต่อกันใช่ไหมมันถึงจะยึดไปต่อได้อะไรประมาณเนี้ยถ้าถูกตัดขาดเนี่ยก็จะไม่สามารถยึดพื้นที่ได้อีกต่อไปนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้ที่แบบครอบครองโซนเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนหน้าอยู่นะครับแม้ว่าจะโฮโซนไว้แล้วแบบเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ก็จะไม่สามารถยึดได้นะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของ Crystal League นะครับปรับเวลาให้น้อยลงนะครับจาก 25 นาทีเป็น 24 นาทีแทนก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะต่อไปเป็น Guild Finder ตอนนี้อนุญาตให้เราสามารถ custom Discord Link ได้แล้วนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่เราเข้ากิลนะครับสมมุติว่าเราไปดูกิลไหนเนี่ยมันจะมี Discord แปะอยู่ได้นะซึ่งปกติในเซิร์ฟเวเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยดูของเซิร์ฟอีทมันไม่มีหรอคือตอนนี้มันเพิ่งทำได้อะไรอย่างนี้หรอหรือเปล่าอันนี้อันต่อไปบอกว่ากล่อง The Mist นะครับมีการเพิ่มอวตารเข้ามานะครับผมต้องลองไปดูนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้บอกว่าเอาไอ้ตรงกรอบชื่อเนี่ยที่ปกติมันเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผมที่เวลาทำให้เราคลิกง่ายๆเนี่ยไอ้กรอบตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยถูกเอาออกไปแล้วนะครับมันจะแสดงกรอบเนี่ยต่อเมื่อเราเอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้บนชื่อคนนั้นหรือว่ารอบๆชื่อคนนั้นเท่านั้นนะมันถึงจะมีกรอบขึ้นนะครับผมหรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งคือเราล็อกตัวศัตรูตัวนั้นไว้อะก็จะมีกรอบนะครับผมตามนี้เนาะเพื่อไม่ให้เกะกะตานะครับแล้วก็อีกอันเป็นname tag นะครับที่อยู่นอกจอเนี่ยมันจะมีความโปร่งใสเสมอนะครับต่อไปเป็นเรื่องของการแก้นะครับผมการแก้ไขอันนี้คือแก้ไขปัญหาเมื่อเรา right click ก็คือคลิกขวานะครับใส่ตรงชื่อเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคลิกขวาแล้วแบบไปโดนตรงกรอบชื่อแล้วแบบเหมือนเป็นเช็คชื่อได้แล้วนะแต่ตอนนี้ต้องคลิกซ้ายเท่านั้นก็คือเหมือนมาแก้ให้ตรงที่แบบว่าคนที่กดเดินเดินแล้วมันไปโดนตรงขอบชื่อเนี่ยแล้วมันก็หยุดเดินเพราะว่ามันนับเป็นคลิกซ้ายนะครับซึ่งตอนนี้ก็แก้ให้แบบคลิกซ้ายได้อย่างเดียวละ ต่อไปอันข้างล่างเป็นการแก้ skill shot นะครับ เมื่อเรา skill shot ใส่ตรงไอ้กรอบชื่อเนี่ย มัน skill shot ไม่ได้ ตอนนี้ก็แก้ให้มันทำได้นะครับ ต่อไปอันเนี้ยเป็นในส่วนของ controller นะ ก็คือไม่เกี่ยวกับคนที่เล่นในคอม แล้วก็คนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับอาจจะเกี่ยวกับคนที่ใช้ controller เล่นนะครับ ซึ่งผมไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าไม่น่าจะมีใครใช้ controller เล่น คืออาจจะมีแต่ว่าน่าจะน้อยมากๆ ก็แก้ประมาณว่าแบบว่าอ่านให้ดูสักข้อนึงแล้วกัน อย่างตรงเนี้ยบอกว่าแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าเปิดร้านค้าได้ด้วย controller ครับ ประมาณนี้ก็แก้เนี่ยแก้อะไรยุบยิบประมาณเนี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่โอเคต่อไปเป็น Combat Balance นะครับผม ก็จะเป็นพวกปรับสมดุลอาวุธแล้วนะ มาเริ่มกันที่อาวุธแรกนะครับก็คือ Arcane One Hand นะครับผมที่ปรับมาก็คือปรับให้ตอนเนี้ยเวลาที่เรา perk ไปเนี่ยมันจะทำการ perk ก่อนแล้วค่อยใบ้แล้วนะ คือแต่ก่อนอ่ะเป็นใบ้ก่อนแล้วค่อย perk นะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไง คือถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปดูในไลฟ์ของผมนะครับ จะมีไลฟ์หนึ่งที่ผมเล่น Arcane นะครับ แล้วมีไฟเนี่ยที่กด Cleric อยู่ แล้วตอนนั้นผมปา perk ไป ซึ่งมัน perk Cleric หายก็จริงแต่ Eternity ไม่หยุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใบ้ก่อนแล้วค่อย perk ไง ก็คือใบ้ออกไปเสร็จปุ๊บแล้วค่อย perk Cleric ออก Eternity ก็ไม่หายถูกปะแต่ถ้าเป็นในกรณีเนี่ยแล้วเอาไปทำใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นแบบ perk ก่อนแล้วค่อยใบ้ใช่ไหมนั่นก็แปลว่าตอนนี้ Cleric ต้องหายก่อนแล้วค่อยใบ้ที่หลัง นั่นแปลว่าผมสามารถ perk ไฟที่กด Eternity ตอนติด Cleric อยู่ได้แล้วนะครับ ก็คือดีขึ้นนะครับผม จริง ๆ แล้วอ่ะควรจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว เพราะว่ามันไม่สมควรที่จะใบ้ก่อน perk อ่ะ มันอารมณ์เหมือน Daybreaker แต่ก่อนนะครับที่แบบว่าทำ damage ก่อนแล้วค่อย perk อ่ะมันควรจะเป็น perk ก่อนแล้วค่อยทำ damage ก่อนตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้โดนสะท้อน หรือไม่ให้โดนอะไรที่แบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เราจะ perk มันไปแล้วนึกออกปะเออซึ่งตอนนี้ Arcane นะแก้เป็นแบบนั้นครับก็คือก่อนใบ้ก่อนแล้วค่อย perk นะครับก็คือควรจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ อันนี้เหมือนเป็นการแก้กลับนะครับของ Locus ที่แบบว่าแก้ logic ของมันใหม่นะครับ คือ patch ที่แล้วเนี่ยที่มีการปรับมาเราจะเห็นว่า logic มันมีปัญหาถูกไหมตอนนี้เขากลับไปใช้ใน logic ของ patch ที่ 10 นะครับ อย่างเช่นCC Effect เนี่ยหรือว่า debuff เนี่ยมันจะไม่ถูก delete ออกไปแบบทันทีนะครับ จะไม่ถูกเอาออกไปทันที แต่ว่าจะ clean ในเวลาที่มันกำหนดไว้อยู่แล้วของตัว Locus นะครับ ซึ่งก็น่าจะปรับเป็นแบบเก่าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ต่อไปเป็น bow นะ bow ธรรมดานะครับ โดน nerf แล้วนะครับ Attack Damage Increase เนี่ยปกติเพิ่มที่ 240 เนี่ย ตอนนี้เป็นแบบโจมตีได้เบาลงนะ ก็คือตอนแรก 240 เหลือ 220 หายไป 20%นะครับผม เอาจริงๆ ก็จากประสบการณ์ที่เจอนะ ก็เก่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก คนที่เล่นก็ยังเล่นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนนะครับผม ต่อไปเป็น Warbow นะครับ Magic Arrow นะ ulti ของ Warbow นะครับ Projectile Hitbox เนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือ ulti Warbow โดนง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น Crossbow ทั้งหมดนะครับ skill Explosive Bolt ที่ยิงระเบิดลงพื้นเนี่ยกระสุนเนี่ยไปไวขึ้นนะครับ projectile speed ไปไวขึ้นแล้วก็ stand time น้อยลงนั่นก็แปลว่าเรายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดินต่อได้เลยได้เร็วขึ้นนะครับผมจาก 0.3 เหลือ 0.2 อันนี้นี่คิดสแกนน่าจะยิ้มนะกำลังนั่งยิ้มอยู่น่าจะชอบมากๆนะครับปกติก็เก่งอยู่แล้ว ตอนนี้เก่งขึ้นไปอีกนะครับต่อไปเป็น Sick Bow นะอันนี้เป็นโดน nerf นะครับผมก็คือ ตอนแรกเนี่ยจะทำ damage ตาม Max HP สูงสุดนะครับ แต่ตอนเนี้ยจะทำ damage ตาม HP ปัจจุบันแล้วนะครับ คือไม่ทำสูงสุดแล้ว เอาง่ายๆว่ายิ่งยิงก็ยิ่งเบาลงเรื่อยๆแหละ เพราะว่าศัตรูโดน damage เลือดเลือดเขาก็ลดลงถูกป่ะแล้วมันไม่ได้ทำ damage ตามเลือดเต็มแล้วอะเออก็ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ยิงก็แรงเท่าเดิมตลอด ยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งยิงเบาลงประมาณนั้นนะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็ยังเก่งอยู่ เพราะก็มี damage ธรรมดาอยู่ ถึงไม่ได้มี damage เปอร์เซ็นต์เลือดก็ไม่เป็นไร แต่แค่อาจแบบว่าจะมีผลกับตัวที่ถึกๆน้อยลงอะไรประมาณเนี้ย ต่อไปเป็น Heavy Mage นะครับ Battle Hound นะ ulti ของเขานะครับ ก็ปรับเป็นเหมือน Arcane เลยก็คือ ตอนนี้จะทำการใบ้ก่อนแล้วค่อย เอ้ยไม่ใช่พูดผิดจะทำการ perk ก่อนแล้วค่อยใบ้แล้วนะครับผมไม่ได้เป็นแบบเก่านะที่ใบ้ก่อนแล้วค่อย perk นะครับ ควรจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ cooldown ลดลงนะครับ อันนี้ buff ให้เอ้ยไม่ใช่ทุยอันนี้ nerf นะ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับผมจาก 15 วิเป็น 18 วิโดน nerf ไปด้วยในตัว มันเก่งใน Crystal League นะแล้วก็เล่น CVC ก็เก่งนะครับผม ต่อไปเป็นดาบนะครับผมดาบทั้งหมดนะโดน nerf skill Iron Will นะครับที่เป็น skill เพิ่มเกราะเพิ่ม stack ดาบแล้วก็กัน perk buff นะครับให้ใช้ mana เยอะขึ้นอีก 1%นะครับผมและปรับเป็นใช้ mana สูงสุดของenergy ด้วยนะก็คือไม่ว่า mana เราจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะใช้ 10%นะครับสมมุติว่ามี100เนี่ยก็ใช้ 10 แน่ๆ 100%นะครับใช้เต็ม 10 เลย แต่ถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยคือมันจะใช้เท่าเดิมตลอดนะครับไม่ว่า mana เราจะเท่าไหร่ก็ตามนะแต่ตอนนี้คือเป็นแบบว่าตาม max mana ตลอดแล้วนะครับต่อไปเป็น skill Parry Strike นะครับของดาบเหมือนกันเนาะก็ cooldown ลดลงนะครับจาก 18 วิเหลือ 16 วิลดลงมา 2 วิอันนี้เก่งขึ้นนะครับผมต่อไปเป็น Quarter Staff นะที่โดนปรับก็เป็น Black Monk Staff นะครับผมก็คือเอาความสามารถในการ slow มันเนี่ยของ ulti เนี่ยออกแล้วนะครับผมแต่ว่าเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามานะครับก็คือสามารถทำลายเกราะนะครับผมที่เป็น shield เนี่ยได้แล้วนะครับขณะที่มันทำ damage ทุกครั้งที่มันทำ damage เนี่ยเกราะที่เป็น shield เนี่ยจะหายไปนะครับซึ่งเกราะที่เป็น shield ยกตัวอย่างในเกมนี้ก็อย่างหัว Guardian ulti ของ Enigmatic skill ของ Arcane ที่เพิ่มเกราะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือเกราะที่เป็น shield ของเกมนี้นะซึ่งมันมีจำนวนน้อยมากๆนะเพราะนอกจากหัว Guardian กับ Enigmatic ผมก็นึกไม่ออกแล้วว่ามันมีอะไรที่เพิ่ม shield ได้อีกแล้วแบบมันได้แบบเห็นผลนะเออซึ่งการปรับมาในครั้งเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่าจะให้เอาไปเล่น CVC เหรอหรือว่าแปลว่ามันจะเก่งใน Hellgate 55 เอ้ยไม่ใช่ Hellgate 10 10 เก่งขึ้นใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็คือลบ shield ได้อย่างนี้เหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการปรับมาครั้งนี้ต้องการจะบอกอะไรนะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยน CVC หรือเปล่า ไม่รู้ก็อาจจะไม่อยู่ดี เพราะว่าจริงๆมันก็มี Light Curse ลบอยู่แล้วอะไม่รู้ทำทำไมอันนี้ ต่อไปเป็น spear นะครับผม Impaler skill W ของหอกนะครับแทงขึ้นมานะครับผม hit delay น้อยลงนะครับก็คือแทงเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็ stand time น้อยลงก็คือแทงปุ๊บไปต่อได้เร็วขึ้นนะครับผม ต่อไปเป็นของ Heron Spear นะครับเป็นultimate ของ Heron นะก็คือ E นะครับผมอันนี้มีการโดน nerf นะ มันบอกว่าทำให้ hitbox เนี่ยที่มันจะทำ damage หรือว่าทำให้ไอตัว ulti มันเนี่ยโดนคนที่อยู่ข้างหลังตัวผู้ร่ายเนี่ย คือทำให้มันโดนได้ยากขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ คือปกติฮีรอนเนี่ยเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามยืนทับตัวเราอะไรประมาณเนี้ยหรือยืนอยู่ข้างหลังเรานิดนึงเนี่ยมันปาไปข้างหน้ามันก็สามารถโดนคนข้างหลังได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันทำให้แบบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วอะเออ ก็คือโดนคนที่อยู่ข้างหลังยากขึ้น ต่อไปนี้เราจะปาก็ต้องเล็งดีๆหน่อย ก็คือโดน nerf นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็นในเรื่องของหัวเหล็กนะ ก็ skill block นะครับของหัว Soldier นะ เป็น channeling นะครับเยอะขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คืออมตะนานขึ้นจาก 1.75 เป็น 2.5 นะครับผม อันนี้เก่งขึ้นนะ ต่อไปเป็น skill ของ รองเท้า Judicator นะครับผม มันบอกว่าเป็นการแก้ bug ของ Dimension Return อะไรเนี่ย อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันคือค่าอะไรในเกมนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคือค่าอะไร แต่ว่าเป็นการแก้ bug มันก็ไม่น่าจะมีอะไรก็อาจมันก็น่าจะดีขึ้นมั้งถ้าแก้ bug ไม่รู้อะต่อไปเป็นหัว Hunter นะครับ โดน nerf นะครับ จากปกติกดแล้วอยู่ได้ 4 วิเนี่ย ตอนนี้ระยะเวลา buff อยู่ได้แค่ 3 วิแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นหัวสายเหล็กทั้งหมดนะ skill Stone Skin นะครับก็คือ skill 2 ของหัวสายเหล็กทั้งหมดนะที่ปกติเพิ่มเกราะนะครับคือ cooldown เนี่ยเร็วขึ้นนะ แต่ว่าระยะ buff ที่เกาะอยู่เนี่ยน้อยลงนะครับจาก 7 วิเหลือแค่ 4 วินะครับผมแต่ว่า cooldown เร็วขึ้น อันนี้มองว่าเป็นการ nerf นะ เพราะปกติในการต่อสู้1 fight ถ้าจะใช้ skill เนี่ยมัน cooldown 45 วิถูกปะมันก็ใช้ได้รอบเดียว cooldown 30 วิผมก็มองว่ามันก็ใช้ได้รอบเดียวก็มันก็น่าจะจบแล้วอะเออมันไม่น่าจะมีรอบ 2 เลยเหมือนว่ามองว่าเป็นการ nerf เพราะสุดท้ายก็ใช้ได้รอบเดียวอยู่ดีถึงจะ cooldown เร็วขึ้นน้อยมากที่จะไปกดอีกรอบหนึ่งได้โดยที่เกมยังไม่จบนะเราน่าจะชนะหรือไม่ก็แพ้ไปแล้วนะครับผมประมาณนั้นถ้าเราไม่ได้เล่นตัว kite เนาะแต่ซึ่งตัว kite ตัวไหนแม่งใส่หัวเหล็กอะนอกจากไฟ แล้วใส่มาก็น้อยมากที่จะปรับเป็น Stone Skin ถูกปะเพราะฉะนั้นมองว่าอันนี้มองว่าเป็นการ nerf นะครับ ต่อไปเป็น skill ของเสื้อนะครับผม Hellion Jacket นะครับ ต่อจากนี้เนี่ยจะดูดเลือดกับมอนเนี่ยได้แค่ 50%นะครับ คือถ้าเราอยากจะดูดเต็มที่เนี่ย ก็คือเราต้องไปดูดกับคนเท่านั้นนะครับ มันถึงจะเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ดูดเลือดนะ แต่เป็นทำ damage ด้วย เพราะว่ามันทำ damage ตามดูดเลือด เพราะฉะนั้นก็คือ damage เบาลง ดูดเลือดเบาลงกับม็อบนะครับผม แต่ว่ากับคนเนี่ยก็คือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผม เสื้อเนี่ยตอน nerf คนเล่น the Mist คนเล่น the Mist ใส่เสื้อเนี่ยไปยืนตรงแคมป์แล้วมันดูดเลือดใส่แคมป์สู้มันสู้ง่ายนะครับมันดูเยอะกว่าเสื้อเมยประมาณนั้นถ้าเล่นตรงแคมป์นะครับ แต่ว่าคนที่มีผลกระทบด้วยน่าจะเป็นคนที่ฟาร์ม static แบบโซโล่นะครับผมก็โดนไปด้วยก็ไม่เป็นไร skill Crush Charge นะครับผมของรองเท้าสายเหล็กนะก็คือรองเท้าแมงมุมนะครับที่แบบพุ่งชนติดกำแพงและ stun นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะโดน nerf เพราะว่าน่าจะอันนี้เก่งใน Crystal League แล้วก็อาจจะเก่งใน Hell Gate นะครับบางที่ประมาณนี้ก็โดน nerf ไปนะครับผมส่วน skill Dodge นะครับก็คือ skill แรกของรองเท้าทั้งหมดเนี่ย cooldown ลดลงนะครับจาก 25 วิเหลือ 20 วิอันนี้คือ Hell Gate เนี่ย Cursed One Hand จะเล่นยากขึ้นนะเพราะว่า skill Dodge เนี่ยใช้ตอนเจอ Cursed One Hand ใน Hell Gate ใช่ปะก็ Hell Gate Cursed One Hand จะเล่นยากขึ้นลด cooldown ลงตั้ง 5 วินะมีโอกาสกลิ้งได้บ่อยขึ้นรอนิดนึงอาจจะกลิ้งทันทุกรอบเลยนะครับผมต่อไปเป็น skill ของรองเท้าของสายผ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็รองเท้าสายเหล็กทั้งหมดด้วยโดน nerf แบบเดียวกันเลยก็คือรองเท้าสายผ้าเนี่ย skill 2เนี่ยมันจะวิ่งเป็นเพิ่ม mana ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้คือมันวิ่งเพิ่ม mana ได้น้อยลงแล้วก็ถ้าตามที่เขาคำนวณให้นะครับก็คือจากตอนแรกสมมุติเปรียบเทียบนะจากตอนแรกได้ 20เนี่ยก็เหลือ 16 นะครับผมส่วนรองเท้าสายเหล็กก็เหมือนกันจากตอนแรกคิวเลือด 72 เนี่ยเหลือ 57.6 ประมาณนี้นะครับก็ nerf รวมๆนะต่อไปนะเป็น Battle Mount Ability นะครับว้าวอันนี้เป็นรถนะครับผม Crystal Beam ก็น่าจะเป็นรถที่ยิงเลเซอร์นะครับผมก็ skill มันก็โดน nerf นะ damage น้อยลงนะครับผมทั้ง damage เปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage อุ้ยน้อยอุ้ยน้อยลงเยอะขนาดนี้เลยเหรอทำไมอ่ะมีคนเอามาขี่เล่นยิงจิ้ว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 เหตุผลง่ายๆนะครับที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึง nerf นะอันนี้ผมสนใจว่าทำไมถึง nerf มันมีผู้เล่นเนี่ยจำนวนมากเนี่ยที่แบบจะ stack ไอ้รถคันนี้ก็คือแบบเหมือนเอารถคันนี้มารวมกันแล้วก็ยิง beam ใส่แม่งพร้อมกันอะไรเงี้ยแม่งปลอดภัยเพราะว่ารถแม่งถึกอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบมันมี damage ถูกปะก็เลย nerf แม่งเลย มึงอยู่บนรถแล้วมึงแบบมีรถหลายคันยิง beam ใส่กู nerf แม่งเลยอะไรประมาณเนี้ยเออต่อไปอันนี้เป็นที่ระบบนะครับก็คือ cooldown spell นะครับอันนี้ดีขึ้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยน skill ของ item เนี่ย ปกติมันจะ cooldown 10วิใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยน skill รองเท้าเปลี่ยน skill อาวุธอะไรพวกเนี้ย ตอนเนี้ยมันจะ cooldown แค่ 5 วิแล้วนะครับ มันจะ cooldown ไม่ถึง 10 วิแล้ว ซึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะสังเกตแล้ว แต่ว่าในการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสลับ item อ่ะ สมมุติว่าเปลี่ยนชิ้นเลยไม่ได้เปลี่ยนแค่ skill สมมติตอนแรกผมเล่น Battle Axe เงี้ยแล้วเปลี่ยนเป็น Bear Paw เงี้ย อันนี้ยัง 10 วิเหมือนเดิมนะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแค่ skill เนี่ยจะ 5 วินะครับผม อันนี้เป็นเรื่องของ minimum duration channel นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีค่านี้ด้วยนะ Toggle ability นะครับผมจาก 0.5 เป็น 0.75 แล้วก็ channel ability จาก 0.3 เป็น 0.75 นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลอะไรนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรแบบนี้ในเกมด้วยนะครับผม ก็มันน่าจะเป็นการแบบเหมือน channel skill ก็คือแบบตัวร่าย skill แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีผลตอนที่เราเปลี่ยน หรือมีผลตอนเราร่ายอะไรพวกเนี้ยเอออันเนี้ยผมไม่รู้เลยนะครับผม มันคืออะไรวะ จาก 0.3 เป็น 0.75 อย่าบอกนะมันคือไออันที่แบบว่าเรากด skill ต่อกันไม่ได้ คือจาก 0.3 เป็น 0.75 ก็คือกด skill ต่อกันไม่ได้หนักเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเหรอไม่จริงมั้งโห อย่าเล่นเลย ถ้าแบบขนาดเนี้ยเกมเกมไม่เหมือนเกม MOBA นะเว้ยมันควรจะกดต่อกันได้ ไม่ใช่มั้งผมคิดมากแหละน่าไม่น่าจะใช่อันนี้อ้าวถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วอันนี้เป็น patch สั้นๆนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Nightfall นะครับ ก็คือน่าจะเป็น buff กุหลาบนะครับ อันนี้ Blessing of Compassion นะครับผม ก็คือ buff กุหลาบเนี่ยเป็น buff ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า buff กุหลาบเนี่ยเป็น buff ที่เก่งที่สุดละในบรรดา buff ทั้งหมดของ The Mist นะครับ คือ buff ที่กากที่สุดคือตาชั่งนะครับผม ดาบก็กลางๆ แต่ว่ากุหลาบเนี่ยเก่งสุดก็คือใช้ง่ายสุดแล้วก็เก่งสุดด้วย นี่ไงเก่งนัก nerf แม่งเลย จาก heal stack 14 นะครับเหลือ 10 หูน้อยลงเยอะนะ เพราะว่ามันเป็น stack นะครับผม over time ก็ลดลงหูอันนี้คือ nerf แบบหนักๆเลยนะ หนักมากๆ เอาง่ายๆ คืออันนี้คือกะจะแบบว่าให้ buff อื่นดีบ้างนะครับผม buff อื่นมันไม่เก่งเลยสำหรับผมถ้าคือมีไอ้กุหลาบนี้อยู่พยายามต้องได้กุหลาบอย่างเดียวกุหลาบเก่งสุด แล้วทำไมไม่ buff ตาชั่งด้วยให้มันดีกว่านี้หน่อย โอเค จบแล้วนะครับ ข้างล่างก็เป็นแก้ bug ทั่วไปนะครับ ไม่เป็นไร ไม่อ่าน ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ patch ในวันที่ 5 นะครับผมอ่านช้าไป 2 วันขอโทษด้วยไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็มาอ่านให้แล้วนะ ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน